สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับหญิงนะคะ แล้วก็เฮียวิทยาเจ้าของร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองนั่นเองเนาะวันนี้มาแบบเร่งด่วน เพราะว่าจะมาจัดโปรพิเศษให้นะคะ ใกล้เทศกาลหยุดยาว
นะก่อนสงกรานต์
ใช่ ได้เอาคันนี้ไปใช้แน่นอน คือเลขไมล์แค่สี่ต้องบอกก่อนว่าเลขไมล์แค่สี่หมื่นโล
เพิ่งจะเพิ่งจะแตะสี่หมื่นโลนะ
ใช่
ตอนที่ซื้อมาสามหมื่นเก้ากว่าเกือบสี่หมื่นโลตอนที่ซื้อมากับลูกค้าอ่าตอนนี้เพิ่งจะแตะเพิ่งจะแตะสี่หมื่นโล
แล้วก็เป็น ค่ะ แตะสี่หมื่นโลเป็นปี
เออ
สองพันสิบเก้า นั่นเองเนาะ
ก็คือตัวรถผลิตไว้ปีสิบแปดจดทะเบียนปีสองพันสิบเก้าบอกบอกชัดเจนเลย
ค่ะ ใช่ ใช่
พอดีมีสำเนา ดูสำเนาก็คืออันนี้เนี่ยที่จะแจ้งก็คือตรวจรถ ตรวจรถ โมเดลผลิตปีรถผลิตไว้ปีสิบแปดจดทะเบียนปีสองพันสิบเก้า
สองพันสิบเก้า
นะ แล้วก็คันนี้เนี่ยวันนี้ก็คือ อ่าความมาตรฐานสื่อกลางนะสื่อกลางเอ่ยชื่อได้ของวันทูคา
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ผิดโซเชียลอะไรเอออันนี้แจ้งได้ก็คือเรายิ่งบอกก็ยิ่งเหมือน เหมือนโฆษณา
ชัดเจน <laughs>
ชัดเจนแล้วก็โฆษณาให้กับบริษัทสื่อกลางเขาด้วยวันทูคามาตรฐานมาตรฐานยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ของเมืองไทย
ใช่ ค่ะ
อยู่กับบ้านเรามานานมากใครไม่รู้จักวันทูคานี่ก็ ถือว่าไม่ได้ไม่เคยซื้อรถมือสอง
ใช่
<laughs> เพราะว่าเขาเจ้าพ่อวงการรถมือสอง บริษัทวันทูคาเอ่อสื่อโฆษณากลางอ่ะก็คือ
ค่ะ
ได้คุณภาพอ่ะเดี๋ยวดู ก็คืออันดับแรกเนี่ยก็คือของตรวจรถของวันทูคา
ค่ะ
เนี่ยได้เกรด A เกรด A เลยแล้วคันนี้เนี่ยพูดง่ายๆก็คือเกรด
เกรด A
A คูณสองเลยเพราะว่าหนึ่ง เกรด A บวกมากเลยเพราะว่าหนึ่งเลขไมล์น้อยและสองรถไม่เคยชนไม่เคยทำสี แล้วรถเป็นรถบ้านมือเดียว
รถบ้านมือเดียว
เนี่ยคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเช็คไปเนี่ยมันได้มาตรฐานได้มาตรฐานมากกับอันนี้นะจบอันนี้ก็คือลูกค้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยจะได้สบายใจเพราะบางทีเนี่ย
ใช่
เราเอาเครื่องมาวัดแล้วเราตรวจเนี่ยบอกบางทีลูกค้าบอกเอ้ยของเล่นหรือเปล่าถูกปะแล้วตอนนี้ก็มีหลายที่ที่เริ่มเอาออกมาเอาเครื่องมาวัดให้เห็นในโซเชียลเลยเพราะว่าเขาก็บอกว่า
ค่ะ
ลูกค้าเนี่ยบางทีอยู่ต่างจังหวัดไกล ไม่กล้าขึ้นมาดูแล้วมีอะไรบ้างที่ทำให้
ใช่
สบายใจ น่าเชื่อถือ
ใช่
ก็เลยต้องเอาสื่อกลางมาแล้วคือเมื่อก่อนน่ะเราวัดสี
ค่ะ
แล้วต่อมาเนี่ยเราต้องจ้างบริษัทสื่อกลางบอกด้วยนะที่นี้ว่าไม่ได้ทำฟรีนะเราไม่ได้หัวกับเขาเราไม่ได้ทำฟรีคือต้องจ้างทางร้านเราเสียเงินเสียเงินเพื่อให้ลูกค้าสบายใจ
วันทูคา ใช
แล้วเวลาเขาตรวจสอบเนี่ยไม่สามารถที่จะไปบิดเบือนข้อมูลเพราะว่าหนึ่งเวลาถึงเวลามีปัญหาบริษัทเขาซวย
่ ค่ะ
บอกได้เลยว่าบริษัทเขาซวยเขาต้องแจ้งข้อมูลจริงถ้ารถไม่ดีเขาก็จะแจ้งว่าเป็นรถเกรด
ค่ะ
B เกรด C อะไรลงไปให้ลูกค้ารับได้เพราะไม่งั้นนะเกิดว่าเป็นเกรดรถชนมาแล้วมาอู้ปิ๊บมาตรวจว่าเป็นรถ
ค่ะ
ไม่ชนรถดี
ใช่
เขาจะซวยเอามันเป็นประมาณนี้เขาจะซวยเดี๋ยวมีปัญหาเขาก็เลยต้องทำให้มันถูกต้องต้องทำให้ถูกต้องอ่ะจบเรื่องการตรวจรถ
ใช่ใช่ ค่ะ แล้วที่สำคัญเดี๋ยวบอกอีกนิดนึงคือเลขไมล์สี่หมื่นโลเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีเอกสารอะไรให้ดูเลย
ใช่
มี book service เข้าศูนย์ตลอดเลย
มี book service มี book service เข้าศูนย์ตลอด
ชัดเจนมากๆนะคะ ไม่ใช่แบบเข้ามาครั้งแรกหมื่นโลแรกแล้วก็หายไปเลยไม่เคยเข้าอันนี้คือเข้ามาตลอดทุกช่วงเลยนะคะ ก็คือประวัติชัดเจนมาก
เนี่ยก็คืออ่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกัน
ก่อนพาดูรถเนาะ
ก็ อ่าอันนี้ก็คือใบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอันนี้ก็ใบเปลี่ยนแบตเตอรี่
ค่ะ ค่ะ
ใบเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วก็คู่มือการใช้นะ
ค่ะ คู่มือการใช้
ใบรับประกันพวกฟิล์มพวกอะไรมั้ยคู่มือการใช้ของรถคันนี้
ค่ะ
แล้วก็เราก็มาเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้เออ แบตเตอรี่ เนี่ยเพิ่งจะเปลี่ยนเองเมื่อมกราหกแปด สิบสามมกราหกแปด เปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่เอี่ยมไปให้หนึ่งลูกเป็นของมือหนึ่งนะแบตเตอรี่ของของใหม่
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ ภาษีพรบเพิ่งซื้อมาหมด ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ปีหกเก้า
ปีหกเก้า
ก็คือใช้ไปอีกหนึ่งปีเลย แล้วก็อันนี้ดูรายการเข้าศูนย์ของ
ใช่
Honda เนี่ย
ค่ะ
เนี่ยสามใบเลยแล้วก็
สามใบ
รายการที่เข้าศูนย์เนี่ย หกพัน โลหมื่นโลหมื่นเก้า ก็ตีไประยะ สองหมื่น สองหมื่นเจ็ด สามหมื่นเก้า สี่ห้าห้า
ค่ะ
เนี่ยก็คือที่บอกว่าที่เราซื้อมาเลขไมล์เนี่ย สามหมื่นเก้าพัน สี่ร้อยห้าสิบหก ที่มีประวัติอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้ว เลขไมล์ตอนนี้มันสี่หมื่น สี่หมื่น สี่หมื่น สี่หมื่นสี่หมื่นนิดนะ
สี่หมื่น สี่หมื่นนิดหน่อย อืมสี่หมื่น
อ่าเนี่ยที่ลงไว้ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า โล
ค่ะ
อ่าเนี่ยก็คือประวัติที่ศูนย์เนี่ยล่าสุดชัดเจนแล้วก็ใบห้อยคอของ
ชัดเจน ค่ะ
Honda อยู่นี้
ค่ะ
ไปเช็คเอาเลขตัวถังเลขทะเบียนนี้ไป search ก็คือจะออนไลน์ทั่วประเทศเนี่ยอย่างเงี้ยของจริงของจริงไม่ใช่ของปลอมอ่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ คุณซะ โวยโวยเฮ้ยนะคะเออถามว่าดาวเท่าไหร่คือคันนี้ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าเลยคันนี้สามารถจัดเต็มฟรีดาวได้ซึ่งถ้าฟรีดาวอ่ะมันจะผ่อนประมาณคร่าวๆนะ แปดพัน ไป เก้าพัน ต้นอะไรเงี้ยค่ะคร่าวๆผ่อนเริ่มเอ่อผ่อนได้นานสุดเป็นแปดสิบสี่งวด
เออ
ขึ้นอยู่กับเครดิตเลยใครถ้าเครดิตมั่นใจในเครดิตว่าตัวเองเครดิตดีก็สามารถจัดเต็มได้แต่ว่าถ้าเรายิ่งเพิ่มเงินดาวเท่าไหร่เราก็จะยิ่งจัดไฟแนนซ์ผ่านง่ายขึ้น
เออ
นั่นเอง
ใช่
อ่ะ เฮียจะวัดสี
แล้วก็ซื้อสดซื้อสดก็ไม่บวกแวต
ซื้อสดใช่ซื้อสดไม่มีแวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์
นะซื้อสดก็ไม่บวกแวตเอออ่ะอันนี้เดี๋ยว
วัดค่าสีให้ดู
วัดค่าสีเลยด่วนๆไวๆ เมื่อกี้ได้สื่อกลางไปแล้วยังไม่หนำใจอ่ะเอา step step ของทางร้านเราอีก แปดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ไมครอน
ค่ะ
แปดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ไมครอน สีเดิมทุกชิ้นสีเดิมทุกชิ้น แปดสิบเก้าจุดสอง ไมครอน
แปดสิบเก้าจุดสองไมครอน
แปดสิบเก้าจุดสอง ไมครอน เก้าสิบเอ็ดจุดสอง ไมครอน
เก้าสิบเอ็ดจุดสองค่ะ
เก้าสิบเอ็ดจุดสอง ไมครอนอ่า
ค่ะ
แปดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ไมครอน
แปดสิบเจ็ดจุดหนึ่งไมครอน
แปดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ไมครอนนะ อ่ะ แปดสิบแปดจุดเก้า ไมครอน
แปดสิบแปดจุดเก้า
แปดสิบแปดจุดเก้า ไมครอน เดี๋ยวอ่านให้ให้ฟังด้วยเพราะบางทีในกล้องบางทีมันเป็นเงาวุบวับวุบวับสะท้อนแสงแอบสีเดิมทุกชิ้น
เป็นเงาใช่
อ่าแปดสิบแปดจุดเจ็ด ไมครอน
แปดสิบแปดจุดเจ็ด
คือนี้ไม่ใช่ของเล่นนะที่มาทำเพราะว่าหนึ่งมันเป็น มันเป็นมันเป็นหลักฐานมันเป็นหลักฐานเพราะว่าหนึ่งเราทำโซเชียลไม่ใช่ว่านึกสนุกสนานมากดกันปิดปัดปิดปัดมันเป็นหลักฐานนะเพราะว่าถึงเวลาลูกค้าไปเช็คมา
ค่ะ ใช่
รถมีชนหนัก พลิกคว่ำมาแล้วเรามาทำโฆษณาอย่างเงี้ยมันเป็นหลักฐานที่เราเราเดือดร้อนอะไรประมาณนี้
ค่ะ ใช่
คือถ้าเราไม่ชัวร์รถมีเก็บสีมีอะไรมาเราก็จะแจ้งว่ารถมีเก็บสีมาแต่เรื่องชนหนักพลิกคว่ำเนี่ยคือที่ร้านเราเนี่ยเอาแค่เก็บสีพอรถมือสองเรารับได้
ใช่ ค่ะ
แต่ถึงขนาดยาชนหนักพลิกคว่ำเรารับไม่ได้เราไม่เอาเข้าร้านเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ คุณลุกกวาเนาะ
ใครดูรถไม่เป็นก็ซื้อกับทางร้านเราได้
คุณลูกวาส่งกุหลาบ
นะ
ส่งของขวัญ
ให้ร้านสิบเก้าโพธิ์สีทองด้วย
<laughs> คุณลูกกวาขอบคุณนะคะส่งของขวัญให้ด้วย
แปดสิบเจ็ดจุดหนึ่งไมครอน
แปดสิบเจ็ดจุดหนึ่งค่ะ
เออ เก้าสิบจุดหนึ่งไมครอนบางทั้งคัน
เก้าสิบจุดหนึ่ง
อืม เก้าสิบจุดหนึ่งไมครอน
ค่ะ
อืมเนี่ย ก็เอาฝากระโปรงอีกรอบ
คือใครหาอยู่คันนี้ใช้ยาว
เก้าสิบเก้า ไมครอน
เก้าสิบเก้า
อืม อ่ะเดี๋ยวหลังคามั้ง ชิ้นสุดท้ายหลังคาเผื่อหงายท้องพลิกคว่ำมา
คันนี้เป็น Civic
เจ็ดสิบเก้าจุดสอง ไมครอน
พันแปด อี แอล เนาะ
หนึ่งจุดแปดอี
ตัว
แอล เป็นรุ่นท็อปสุด
รุ่นท็อปสุด
หนึ่งจุดแปดอีแอล อ่ะจบเรื่องการวัดสีแล้วนะก็คือ
ค่ะ ใช่
สีเดิมทุกชิ้น
ค่ะ
แล้วของวันดูคาก็ได้เกรด A นะก็คือลูกค้าอยู่ใกล้ไกลเนี่ยคือไม่ต้องกังวลเรื่องรถคันนี้เลยว่าเอ้ย
ใช่ ค่ะ
เลขไมล์สี่หมื่นโลอุปโลกขึ้นมาหรือเปล่าหลักฐานอยู่ที่
ใช่
Honda
ใช
หลักฐานอยู่ที่
่
Honda
ครับมาไม่ทันราคามีครับ
ราคาปะ
ราคาใช่ไหม
คือราคาตอนนี้ก็คือปกติเนี่ยขายอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ก็คือไลน์นี้เนี่ย ไม่ขายแล้วก็คือแบ่งปันให้ไปใช้สงกรานต์ก็คือลดไปอีก สามหมื่น บาท
สามหมื่น
เหลือแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน เอาไปเลยนะห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน
ใช่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน
กับเลขไมล์สี่หมื่นโลตัวท็อปหนึ่งจุดแปด
สี่หมื่นโล
อี แอล รถปี ผลิต สิบแปด จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า เราบอกชัดเจนเลยนะเออพอมาเห็นเอกสารแล้วโอเคตรงอย่างที่เขาบอกทุกอย่าง
รถบ้านมือเดียว ใช
มาถึงจะได้ไม่ต้องมานั่งเถียงมานั่งทะเลาะมานั่งอะไรกันใช่ป่ะมี่อะไรบอกลูกค้าก็ไปเลยให้เขารู้พอเขารู้เสร็จเข้าหูเขาเนี่ย
่ ใช ค่ะ
คุยโคตรง่ายเลย
สบายใจ
ก็บางที่บางอะไรเนี่ยบางทีคุยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บล่อให้ลูกค้าเข้าไปบางทีเขาคาดหวังเขาคาดหวังสูงถูกป่ะไปให้เพดานเขาคาดหวังสูงแต่พอถึงเวลาเนี่ยมันทำไม่ได้พอทำไม่ได้ลูก่ค้าเสียความรู้สึกเดี๋ยวจะไปทะเลาะกับเขาเราผ่านมาจนหมดแล้วพอเรารู้ว่าอย่างเงี้ยไม่เอาดีกว่าตรงไปตรงมามีอะไรแจ้งลูกค้าเข้าไปเลยพอมาถึงเนี่ยทุกวันเนี่ยมันโคตรง่ายเลยหญิง
ค่ะ ใช ใช่ ค่ะ ใช
โคตร่ง่ายเลยแล้วลูกค้าบางทีเนี่ยเขาไม่ถามเราด้วยนะเขาบอก ไม่เป็นไร ดูคลิปมาหลายรอบแล้วดูละเอียดแล้ว คุยราคา
ใช่
เออบางทีลูกค้าก็น่ารัก
ใช่ แล้วก็บอกอีกทีหนึ่งเครดิตดีฟรีดาวน์เนี่ยจะผ่อนอยู่ประมาณ
อืม
แปดพัน กว่า เก้าพัน
เออ เออ
เก้าพัน เก้าพัน นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคร่าวๆค่ะ
อืม เอ๊ะอันนี้อันนี้ดูรอบๆอย่าง
ยัง
อ่ะดูดูดูวนสักรอบอ่ะ
เมื่อกี้แค่วัดสีอย่างเดียว
เออเออเออ
พาวนดูโฉมอีกทีหนึ่งละกัน
เออ
ก่อนที่จะเดี๋ยวพาดูภายในนะคะว่ามีอะไรบ้าง
เออ
ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ มีตัดหมอกมีอะไรมาให้หมดแล้ว
เออ สวยคันนี้นะสีเทา
ล้ออัลลอยสเปคเดิมจากศูนย์
สวย เออ สวยสวย
แม็กสิบหกเนาะ
แม็กของเดิม
ใช่ แม็กเดิม
แม็กเดิมแม็กคู่ตัว
เปิดท้ายให้ดูหน่อยเนาะ
เออ อ่ะเปิดเลยก็ได้เออ
ข้างหลังกว้าง
อันนี้คือไม่ใช่รุ่น อาร์ เอส ก็คือเขามาติดว่า อาร์ เอส
ค่ะ
เอ่อ
เป็น อีแอล
ไอ วี Tech ตรงนี้ Civic iVTEC อะไรเงี้ยก็คือ
อ่า
อาร์ เอส นี่มาติดเท่ๆเอออย่างเงี้ยต้องบอกลูกค้าเข้าไปเดี๋ยวสับสน
ค่ะ ข้างหลังกว้าง
เอออันนี้มาดูข้างหลังกันชัดปะ แล้วก็มีถาดด้วยนะของของติดว่าสัญลักษณ์ Civic เออ เนี่ยข้างล่างก็เป็นพรม
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือปกติมาจะเป็นพื้นพรมแล้วก็อันนี้ก็คือซื้อเพิ่มเจ้าของเดิมก็ซื้อเพิ่มเราไม่ได้ซื้อแล้วก็นี่ก็คือ
ค่ะ
ที่แม่แรงนะเครื่องมือแม่แรงที่ลากจูงแล้วก็ยางอะไหล่ แล้วก็อันนี้ไม่รู้กล้องเห็นไหมถ้าเกิดว่า เนี่ยรถเดิมๆเนี่ยจะเป็นต้องเป็นสีครีม เขาจะมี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 น้ำยา ป้ายมาจากโรงงานผลิต อย่างเงี้ยที่ศูนย์ก็ไม่มีน้ำยาตัวนี้นะที่จะเป็นออกเป็นสีครีมน้ำตาลในกล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดต้องใส่ตาจริงเนี่ยตัวรถสีเทาแล้วจะมีสีครีมครีมน้ำตาลป้ายมาเนี่ยเนี่ยก็คือถ้าลูกค้าไปดูที่ไหนถ้ามีสีพวกนี้ป้ายเนี่ยให้สบายใจว่ารถไม่ชน
ค่ะ
เพราะว่าถึงแม้ว่าจะทำที่ศูนย์น้ำยาตัวนี้ไม่สามารถที่จะทำได้บอกลูกค้าได้เลยว่าถึงแม้ว่าจะซ่อมห้างซ่อมศูนย์ก็จริง
รถเดิม ใช่ ค่ะ
ไม่มีน้ำยาที่ทางศูนย์ Honda ทำได้ต้องโรงงานผลิตรถยนต์อย่างเดียวต้องเป็นโรงงานของ
ใช่ ใช่
Honda ถึงจะมีน้ำยาตัวนี้เออ
ค่ะ อ่ะ
อืม อันนี้ข้างหลัง
ดูภายใน
เออ อันนี้ข้างหลัง คือเดี๋ยวนะ อันนี้ยาง ยางปีสอง ยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวดูยาง อ่ะเดี๋ยวดูภายในดูเลขไมล์ สี่
สี่สอง
สี่ สี่สองอ่ะเดี๋ยวบอกก็ได้อ่ะสี่
ศูนย์หกสาม
สี่หมื่นสองพัน หกสิบสามโล
หกสิบสามกิโลใช่
สี่สองศูนย์หกสามอ่า
ใช่
สี่สองศูนย์หกสามสี่หมื่นสองพัน สี่หมื่นสองพันหกสิบสามโลตอนนี้ รับประกันเลขไมล์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์เจ้าของเดิมก็นั่งยันนอนยันเลย
ใช่ ค่ะ
เลขประกันเลขไมล์แท้อ่ะเบาะของ
ใช่
หนึ่งจุดแปด อี แอล ก็จะประมาณนี้
หนึ่งจุดแปด
อ่าเบาะไฟฟ้าคนขับ
ข้างในก็มีที่วางของอะไรเยอะ
อ่า
พวงมาลัย multifunction มี
อ่าฮะ
cruise control ให้ด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็เกียร์ออโต้ มีเบรกโฮ เบรกมือไฟฟ้าให้หมด
อ่าอันนี้เบาะเบาะไฟฟ้าเบาะไฟฟ้าคนขับ
ใช่ ใช่
เบาะไฟฟ้าคนขับเออ โอเค อืม
อ้าวพี่ต้นธงชัย บี บี ที ค่ะ ราคาต้องสูงแน่เลย ใช่หรือเปล่า
คันนี้ไม่สูงเลย
ไม่สูงไม่สูงไม่ได้แพงกว่าที่อื่นเลย
ใช่
ราคา
คือ
จัดโปรให้
จริงๆจะบอกว่าถ้าใครหารุ่นเนี้ยอยู่อ่ะ เราลองเข้าไปเช็คราคาดูอะไรเงี้ย
รถสวยๆขายอยู่ห้าแสนกว่าบาท
คือ ใช่คือรถ
เออ
แปดหมื่นเจ็ดหมื่นก็อยู่
บอกราคาเลย เออ
ห้าแสนเจ็ดห้าแสนแปดนะคะแต่ว่าคันนี้จัดโปรให้
ย้ำราคาอีกรอบหนึ่ง ก็คือ ปกติอยู่ที่ที่เราขายอยู่รายที่แล้วเนี่ยห้าแสนหกหมื่นเก้าพันก็คือก่อนสงกรานต์เนี่ยก็คือไม่ขายแล้วพิเศษไปให้เลยนะได้ไปใช้สงกรานต์กันแบ่งปันกันไปใช้รถใหม่น้อยๆสวยๆสภาพน้องๆป้ายแดงนี้หายากมากเลขไมล์สามสี่หมื่นโลไม่ได้หากันง่ายๆนะรถปีสองพันสิบเก้าให้ลูกค้าตะเวนหาได้เลยแล้วมี
ห้าหกเก้า ค่ะ ใช่
book service แล้วเอาเครื่องมาวัดสีแล้วก็บริษัทตรวจรถในราคา
ค่ะ ใช่
ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน กับตัวท็อป
ใช่
หนึ่งจุดแปด อี แอล
หนึ่งจุดแปดอีแอล
มาดูยางหน่อยมาดูยางหน่อยแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าคือยางปียี่สิบเอ็ดทำไมดอกยางเขาเต็มนะ
ค่ะ
ปียี่สิบเอ็ดทำไมดอกยางเขาเต็มเนี่ย ก็คือเดี๋ยวจะบอกที่มาที่ไปวันที่ไปซื้อเนี่ย อ่า เจ้าของเดิมใส่ล้อแต่ง
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าเขาใส่มาเกือบแสน
อือฮะ
ล้อเดิมไม่ให้เอ้ยล้อแต่งไม่ให้นะ
ค่ะ
เราก็บอกโอเคดีเลยเพราะว่าหนึ่งเรารถเราทำขายเพราะว่า
ค่ะ
ล้อแต่งเนี่ย ก็คือ ล้อแต่งเนี่ยเราเคยเราเคยบอกลูกค้าไปหลายหลายหลาย
ค่ะ
หลายหลายละคือ มันนานาจิตตังเรื่องของแต่งเนี่ยพูดยาก นี่คือเรื่องจริงนะหญิงคือที่ใส่แม็กกับบนท้องถนนกับร้านแม็กเนี่ยไม่ไม่งั้นน่ะเขาผลิตแม็กมาลายเดียว
อืม
แต่ทำไมถึงได้ผลิตมาหลากหลายเพราะว่า คนเนี่ยชอบไม่เหมือนกันบางคนชอบลายนี้บางคนชอบลายนี้บางคนชอบลายนี้
ค่ะ
ไม่เหมือนกันเนี่ยถึงบอกว่าเออเขาใส่แม็กแต่งมาดีเลย
ใช่
เขา เขาเอาแม็กแต่งออกแล้วเราเอาแม็กเดิมเอาแม็กเดิมมาใส่แล้วมันขายง่าย
ค่ะ
มันขายง่ายมันเป็นประมาณนี้นะแล้วถ้าเกิดว่าไอ้แม็กที่เขาใส่มาเกือบแสนเขาเสียดายเงิน
อ๋อ
แต่สมมติว่าหญิงจะมาซื้อแล้วหญิงบอกโอ้อยากได้แม็กเดิมแล้วเดี๋ยวถ้าหญิงชอบลายไหนเดี๋ยวหญิงไปหาร้านแม็กไปเปลี่ยนเองแล้วเกิดติดรถมาบอกว่าเนี่ยใส่มาต้องแพงหญิงบอกไม่โอเคสำหรับหญิง
ไปเปลี่ยนเอง ใช่ ไม่ชอบ
คือชอบรถแต่ไม่ชอบแม็ก
ไม่ชอบลายนี้
เนี่ยซื้อไปต้องไปเปลี่ยนแม็กทันทีเลยเนี่ยอาร่มณ์คนน่ะหญิงแต่ถ้าเกิดว่าแม็กเดิมเนี่ยว่ากันไม่ได้เพราะว่ามันเป็นรถเดิมๆเขาจะไม่บอกว่าไม่ดีเลยซื้อรถได้แม็กเดิมบอกร้อยทั้งร้อยเลยว่าคนชอบของเดิมรถมือสองนี่คือเขามนต์ขลังของเขา
ใช ใช่ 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 ใช่
มนต์ขลังของเขาแล้วเดี๋ยวถ้าเขาไม่ชอบวันข้างหน้าเดี๋ยวเขาไปจับเปลี่ยนเองแล้วเวลาเขาไปเปลี่ยนเนี่ย เขาจะไปเลือกเองแล้วเขามีความรู้สึกว่า
ค่ะ
ถ้าเขาชอบแบบไหนแล้วสมมติว่าลายแบบไหนอะ แล้วมันถูกใจไงหญิงเนี่ยเวลาเขาเสียเงินแล้วเขาถูกใจแล้วเขาได้ของใหม่แกะกล่องนี่มันเป็นประมาณนี้แล้วบางคนก็
ใช่ ค่ะ ใช
ไป search ตามโซเชียลเรื่องอะไรบางทีก็เล่นแม็กมือสองเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้แพงอะไร
่ ไม่แพง
อย่างเงี้ยแต่บอกได้
ว่าไม่น้อยด้วยสภา
สภาพหายากใช
คือมันมันหายากจริงๆเพราะว่า
่ เพราะจริง
คือไอ้ที่หายากถ้าได้ไม้แท้มันหายาก ถ้าไอ้ไม้ปลอมมันหาง่ายเออ
ๆใช่ไม่ปลอมหาง่าย
อย่างเงี้ยมันมันมันหาง่าย
อันนี้ book service ชัดเจนอืม
แต่ถ้าไม้แท้หายาก อะไรประมาณเนี้ยนะเออเนี่ยคือใครหาใช้เนี่ยเอาไปเลยคันนี้เอาไปเลย
เข้าศูนย์ตลอด
แล้วก็เออเมื่อกี้พูดเรื่องยางไม่จบก็คือรถปียี่สิบเอ็ดเนี่ยว่าทำไมดอกยางเต็มก็คือ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ละเอียด เพราะว่าลูกค้ามาก็จะได้ไม่ต้องถาม คือยางเนี่ยไม่ต้องไปเปลี่ยนยางเขายังใหม่
ค่ะ อือฮะ
คือมันเป็นยางถอด มันเป็นยางถอดอยู่ที่ร้าน
ค่ะ
ก็คือเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยที่เราไปซื้อรถลูกค้าเนี่ย
ค่ะ
อ่า เขาใส่ล้อแต่งอยู่
อือหือ
แล้วแล้วกระทะล้อแม็กเนี่ย เขาเก็บไว้ที่บ้านเขาใส่ลังไว้
อืมค่ะ
ใส่กล่องใส่ลังไว้ เขาบอกว่ายางเดิมเนี่ยไม่อยู่ ยางเดิมไม่อยู่แล้วอยู่แต่ล้อ
อืม
แล้วก็คราวนี้บอกว่าโอเค
ค่ะ
อ่าอยู่แต่ล้อแล้วก็ หายางให้ชุดหนึ่ง หายางให้เราชุดหนึ่งเพื่อที่เราจะได้ขับกลับร้านได้
ค่ะ
เพราะว่า
ใช่
เขาอยู่ชลบุรีเจ้าของเดิมอ่ะเขาก็จะได้ถอดล้อเขาออก
ค่ะ
ไม่งั้นเราจะขับมาไงมันมีแต่กระทะมัน่มีแต่ล้อแม็กอ่าอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้ก็เลยเขาก็เลยไปร้านยางไปหาซื้อยางถอดที่ร้านยางเขาร้านยางเขาบอกว่ารถคันนี้ยางมันวิ่งไม่เยอะหรอกปียี่สิบเอ็ดจริง
อือฮะ ใช ใช่ อือหือ ค่ะ
แต่มันยางเหมือนยางฮาร์ดสต็อก มันเป็นยางถอดที่ร้านเขาเนี่ยมันเป็นประมาณนี้เออก็เลยว่าใครซื้อไปเนี่ยยางยังเต็มเต็มอยู่นะปียี่สิบเอ็ดก็จริง
ค่ะ
ปีลึกหน่อย ปียี่สิบเอ็ดแต่ดอกยางยังเต็มเต็มนะก็คือใช้ไปก่อนเนี่ยถ้าวิ่งไม่เยอะเนี่ยสองสามปีสบายเลยยางชุดเนี้ย
ค่ะ
แต่ถ้าใครไปวิ่งเยอะปีหนึ่งแล้วค่อยไปเปลี่ยน
ค่ะ
คุยให้มันชัดเจนคุยตรงๆไปเลย ไม่งั้นเดี๋ยวลูกค้าสับสน
ใช่
พอเห็นโอ้ยางปียี่สิบเอ็ดซื้อไปเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยน คือใจเย็นๆดูสภาพยางเขาก่อน
ค่ะ
ดูสภาพยางเขาก่อนโหบางบางบางเรื่องยางเนี่ยมันพูดยากหญิง
ดอกเต็ม
บางคันเนี่ยไปดูที่บ้านลูกค้าเนี่ย โอ้โหบางทีใช้กันแบบ แทบจะโลนแทบจะอะไรก็เขาก็ไม่เปลี่ยนกันนะเรื่องยางอะไรประมาณเนี้ยที่บางทีดอกยางเต็มๆอย่างเงี้ยบอกว่าซื้อไปจะไปเปลี่ยนยาง
ดอกไม่เหลือ <chuckles> ค่ะ
แต่เวลาบางทีเราไปเห็นชาวบ้านใช้บางทีอ่ะโอ้โหโลนเลยนะแต่ทำไมไม่เปลี่ยนกันบางทีเราไปซื้อมาเนี่ยบางทีเราขับมาจากบ้านลูกค้านี่บางทีแทบจะเป็นหมวกกันน็อกอ่ะ
ค่ะ ใช
เราขับไม่กล้าขับไวเลย
่
พอมาถึงปั๊บเรายกหูหาร้านยางบอกสั่งเปลี่ยนยางใหม่สี่เส้น
อือฮะ
<laughs> อ่ะมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันมาดูห้องเครื่อง นี่เครื่องเดินเบามากเลย แล้วก็ตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะ
เครื่องพันแปด
ตัว Civic ตัวนี้ประหยัดน้ำมัน
อืม
แล้วอัตราการเร่งดีเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้เอาไมค์ใกล้ๆเนี่ยฟังเสียงเครื่องเนี่ยอันนี้เปิดแอร์เปิดอะไรหมดแล้วอันนี้คือไม่
ค่ะ ค่ะ
คอมมุ่งคอมแอร์อะไรไม่มีดังไม่มีอะไรเนี่ย
อือหือ
เนี่ยเนี่ยเอาจอจอไมค์จ่อใกล้ๆเลย จะได้ฟังเสียงเครื่องอืมเนี่ย
ค่ะ
เสียงเครื่องนิ่มและเบามากเลยแล้วยิ่งปิดฝากระโปรงนี้แทบไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลย
ค่ะ
เนี่ย
หัวน็อตเดิมหมดอืม
เนี่ยสี่หมื่นโลเนี่ยมันจะต้องใหม่แบบนี้หัวน็อตอะไรต่างๆต้องไม่มีรื้อไม่มีแกะไม่มีถอด
ค่ะ
เนี่ยคือทุกอย่างต้องอยู่แบบนี้เนี่ยเพจเพิดอะไรเนี่ย
เครื่องขาวมากอืม
มกอะไรพวกนี้นะเนี่ยเลขตัวถังรถก็ต้องผลิตมาฝากระโปรงเนี่ย
ค่ะ
Honda Civic รุ่นพวกนี้เนี่ย ก็คือเขาเรียกว่ารุ่น เอฟ ซี เนี่ยรุ่น เอฟ ซี ก็คือเดี๋ยวบอกลูกค้าว่าที่เขาเรียกกัน เอฟ ซี เอฟ เค เอฟ ดี เอฟ บี อะไรก็แล้วแต่นะ
ค่ะ
รุ่นเก่าๆถ้ารุ่นนี้เขาเรียกว่า เอฟ ซี บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมภาษารถภาษาเต็นท์เขาเรียกกัน
เออ
เขาเอารหัสอะไรมาเรียกคือให้ลูกค้าจำง่ายๆรหัสตัวถัง อ่ารหัสตัวถังมันจะมีอยู่เนี่ย
รหัสตัว มันก็คือโฉมมาแหละเนาะ
M R H F C เห็นไหมเนี่ยแล้วก็เลขคือเลขตัวถัง
ค่ะ
หกหกสามศูนย์ เจ ที หนึ่งหนึ่งสี่เก้าแปดศูนย์ นี่คือรหัสเลขตัวถังเนี่ยมันเป็นประมาณนี้เออ
ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวลูกค้าบางคนไม่เข้าใจไม่เข้าใจจริงๆนะ
ใช่
บางทีเมื่อก่อนหญิงถามว่าเอ๊ะ
เอฟซี
บางทีอ่าพวกพ่อค้าเขาเรียกกันว่า F
เอฟเค
F C F K F B F D
ใช่ ใช่
เออมันโฉมไหนรุ่นไหนและ
เอฟดี เอฟ บี เอฟซี
แล้วเขาเอาอะไรมาเรียกก็เลยบอกณที่นี้เลยแจ้งลูกค้าว่ามันมาจากเลขรหัสตัวถัง
เอฟเค ใช่ ใช่
ง่ายๆเท่านั้นเอง
ใช่
เออถ้าใครไม่รู้ว่าเอ๊ะ เอฟ ซี มันตัวไหนก็ให้ดูรหัสเลขตัวถังและให้จำโฉมพวกนี้ไว้แค่นั้นเอง
ค่ะ ใช่
แล้วก็หน้ากระจังตัวนี้ก็คืออัปเกรด อัปเกรดมานะเป็นหน้ากระจังตัวใหม่ใครจะไปถอดออกของเดิมเนี่ยเป็นโครเมียมตัวนี้เป็นหน้ากระจังดำนะ
ค่ะ
อ่าก็คือ
เปลี่ยนมาแล้วดูโฉมใหม่มากขึ้นอืม
ของเดิมเนี่ยเขาใส่เป็นล้อแต่งแล้วก็ข้างหลังติดว่า อาร์ เอส แล้วเขาก็อัปเกรดตัวนี้ให้เป็นรุ่นใหม่ขึ้น
ค่ะ ใช่
อ่าอย่าไปถอดออกอย่าไปถอดออกเพราะว่าตัวนี้มีมีมนต์ขลัง เลยเวลามองรถเราเนี่ยเป็นรุ่นใหม่เนี่ยอะไรที่ดีก็คือให้เก็บเอาไว้อะไรไม่ดีก็คือถอดออกอะไรอย่างเงี้ยนะเออ่เนี่ยอย่างเงี้ยผู้สวยมากเลยคันนี้
ใช่ ค่ะ ใช สภาพแบบนี้หาไม่ได้แล้วเนอะปีสองพันสิบเก้า
อืม แล้วก็ อ่าตัวนี้เนี่ย มันมี
เรายังไม่ได้ดับเครื่อง
มันมีที่ตัวท็อป อ่า Civic เอฟ ซี ตัวนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าปิดเปิดฝากระโปรงเดี๋ยวไม่รู้ว่าเปิดฝากระโปรงจะได้ป่ะเดี๋ยวลองดูเพราะว่าทุกทีจะปิด
อ้าวไม่ปิดไปเลยเหรอ
ฮะ
ปิดไปเลยปะ
จะลองจะลองสตาร์ทด้วยรีโมทอ่าเดี๋ยวจะลองดูเพราะว่าจะได้จะได้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆ เปิดฝากระโปรงไม่แน่ใจนะว่าว่าว่าจะได้หรือเปล่า
แต่รถมันยังไม่ได้ล็อกนี่คะมันจะได้เหรอ
อ่า อ่าเดี๋ยวลองดู เพราะทุกทีจะล็อกด้วยด้วยเวลานั้นจะจะปิดหมดไง
ต้องปิดหมดต้องล็อกรถ
เออ ต้องล็อกรถนะ
แล้วถึงจะสตาร์ทอัตโนมัติได้
เออเพราะว่าเครื่องยนต์เขาเบามากเครื่องยนต์เขาเบามาก
ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้มีสตาร์ทด้วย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 รีโมท
รีโมท
เออสตาร์ทด้วยรีโมทเดี๋ยวดูก่อนว่า
แต่ว่าเวลาจะสตาร์ทด้วยรีโมทก็คือต้องต้องล็อกรถก่อน ปิดให้สนิทก่อนนะคะ แล้วถึงจะเข้าระบบได้เนาะเนี่ยสตาร์ทติดแล้ว
อืม โอเค มันถ้าเปิดฝาเปิดฝาเหมือนไม่ได้เนาะ
เนี่ยไฟติดอืม ค่ะ
เปิดฝาเหมือนไม่ได้
มันเหมือนมันยัง central lock มันยังไม่ทำงานหรือเปล่า
เออคืออยากจะให้เห็นชัดๆไง อยากให้เห็นชัดๆ เนี่ยทีนี้ดับแล้วอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆก็คือ เดี๋ยวสอนวิธีการใช้งานด้วยสตาร์ทด้วยรีโมทนะเผื่อเราไปจอดกลางแดดแล้วเราเราดับเครื่องก่อนดับเครื่องเนี่ยเปิดแอร์ทิ้งไว้
ใช
นะ
่
แล้วเราก็ล็อกรถล็อกรถของเราพอมาถึงเนี่ยปุ๊บเรายังไม่ต้องเปิดรถนะเรากดสัญญาณล็อกรถตัวนี้ไว้แล้วให้กดตัวนี้แช่ กดตัวนี้แช่ไว้ขั้นต่ำประมาณห้าวิห้าวิจนไฟกระพริบนะห้าวิเจ็ดวิอะไรประมาณนี้แล้วเราก็ค่อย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 ปล่อยมือพอพอเครื่องยนต์ติดอะนะอ่าเนี่ยเรากดเขาเนี่ยถ้ามีไฟติดเงี้ยปุ๊บระบบสั่งงานแล้วเราก็กดตัวนี้แช่ โดยยังไม่ต้องเปิดรถเนี่ยไฟจะมีกระพริบพอไฟกระพริบปั๊บอีกประมาณสองวิ
เครื่องยนต์จะติด
เครื่องยนต์ถึงจะติดไม่ใช่กดว่าปุ๊บวิสองวิสามวิกดแช่แล้วเอ๊ะวันนั้นทางร้านเขาแนะนำมาบอกว่าให้กดแช่แล้วมันติดคือต้องกดจนเครื่องเครื่องยนต์เขาสตาร์ทเองมันจะหน่วงเวลาอย่างเงี้ยเออถ้าเรียกยาวห้านะห้าวิสิบวิอะไรพูดยาวๆไปเลยดีกว่าเพราะบางทีเรื่องวินาทีเนี่ยบางทีก็ไม่ได้มีความมาตรฐานหรอกแค่พูดเผื่อๆเนี่ยแล้วเวลาเราดับเครื่องเนี่ยตอนนี้เครื่องยนต์ติดแล้ว
สตาร์ท ค่ะ ใช่ ค่ะ
ก็คือเวลาดับเครื่องก็ให้กดปุ่มเดิมกดแช่ปุ่มเดิม แค่นั้นเองเนี่ยใช้งานง่ายนะลองลองลองเอาไปเล่นดู
ค่ะ ใช่
ที่รถต่างๆที่สตาร์ทด้วยรีโมท เมื่อก่อนลูกค้ามาถามไงว่ามันมันไปเล่นยังไงเขาไปลองไงกด่เปิดกดแช่กดคือถ้าไม่รู้วิธีบอกได้เลยสตาร์ทไม่ติดไอ้เรื่องตรงนี้มันเป็นเส้นผมบังภูเขา
ใช ใช่
อ่ะจบละแล้วก็ อ่าบอกบอกปีอีกที
คันนี้เป็น Honda Civic เอ่อ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ ปีผลิต สองพันสิบแปด แล้วก็จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า
เออ
เลขไมล์แค่ สี่หมื่น โล
สี่หมื่นโล
เช็คศูนย์ตลอดเลยตัวรถสีเดิมทุกชิ้นนะคะ
อืม เออ
วันนี้ก็คือราคาปกติเนี่ยอยู่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน
อืม
วันนี้จะส่วนลดไปอีก สามหมื่น บาท เหลือเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน
ห้าแสนสามหมื่นเก้าพันเท่านั้นเนาะซื้อสดก็ไม่บวกแวตเอออย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ไม่บวกแวต แล้วก็เครดิตดีแต่เต็มฟรีดาวน์ได้จะผ่อนแค่โดยประมาณตีไป
อืม
เก้าพัน นิดหน่อยค่ะ
เออ เนี่ยคือใครที่เป็นสาวกของ Honda Civic นะบอกได้เลยว่าตัวนี้เล่นได้เลยนะ
ใช่
อ่าสภาพยางก็ยังดีแล้วก็แม็กเดิมแล้วก็
ค่ะ
อ่าแล้วก็อ่ะลืมบอกอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวบอกไม่หมด คือของเดิมเนี่ย ของเดิมเนี่ยอ่า เจ้าของเดิมบอกเลยคือเขาเขาไปโหลดคือเป็นโช้คเดิมโช้คเดิมสปริงเดิมคือเขาไปโหลดลงไปนิดนึง
ค่ะ ค่ะ นิดนึง
กดลงไปประมาณนิ้วหรือนิ้วครึ่งนิ้วหรือนิ้วครึ่งอ่าอันเนี้ยก็คือให้ดูเนี่ย
อื ม ค่ะ
ก็คือไม่ติดซุ้มไม่อะไรอันเนี้ยก็คือประมาณนี้อ่ะ อย่างเงี้ยแล้วหญิงลองสตาร์ทรถนะอ่ะลองสตาร์ทรถเดี๋ยวให้ดูล้อหน้าล้อหลังอ่ะกุญแจเออ
ค่ะ ต้องหมุนล้อเหรอ
บอกให้หมดเลยบอกให้หมดเลยถ้าใครที่เอาไปเนี่ยถ้าจะไปชอบไปแต่งหรืออะไรเนี่ยก็คือไปลงได้เลยลงล้อแล้วก็เพราะว่าหนึ่งเวลาคนเขาแต่งรถเนี่ย เรื่องการโหลดเนี่ยมันจะคู่กันมันจะคู่กันอย่างเงี้ยไม่งั้นมันจะไม่สวยอย่างเงี้ยเอออะล้อตรงหน่อย หักหักมาทางซ้ายให้ตรงหน่อย เออโอเคโอเคพอละอ่ะเอาเอาเอามาดูข้างๆกัน มาดูข้างๆอ่า แล้วขับนิ่มหนึบคันนี้ไม่แข็งไม่กระด้างเพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนโช้คไม่ได้เปลี่ยนสปริง
ใช่
เออโช้คเดิมสปริงเดิมแต่เขาเป็นคนเล่นรถ ก็ทีแรกเราบอกว่า <coughs> เราชินกับรถแต่งบอกว่าถ้ารถโหลดลงมาเนี่ยขับเนี่ยมันก็ต้องเด้งเป็นกุ้งดึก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 
ค่ะ ใช่
เวลาเขา ไปใส่หรือว่าบางคนเนี่ยไปตัดแกนตัดสปริงกันใช่ป่ะบางคนก็เปลี่ยนโช้คไปเลยแล้วก็เป็นโช้คแก๊ส
ค่ะ ค่ะ ใช่
เพราะโช้คเดิมเนี่ยมันเป็นโช้คอ่าเป็นพวกโช้คน้ำมันมันจะมีความนิ่มหนึบของเขาแต่บางคนเนี่ยเขาไปเปลี่ยนให้มันแข็งแล้วไปโหลดให้มันแข็งแต่เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเขาไม่ชอบพวกสปริงโหลดสปริงแข็งเขาชอบนิ่มหนึบ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เออเขาก็ไปศึกษานะหญิงช่างก็ร้านที่เขาทำอ่ะเขาบอกว่าเอ๊ะเปิดไฟหรี่ไว้ป่ะเขาบอกว่าให้ทำแบบที่ที่เขา
ไม่สตาร์ทเครื่องไว้
ที่เขาบอกแนะนำเออเนี่ยเขาโหลดลงมานิดเดียวนิดเดียวแล้วเวลาขับเนี่ยมันไม่ติดซุ้มไม่ติดล้อไม่ติดซุ้มแล้วมันได้ความนิ่มหนึบ ขับเนี่ยไม่รู้เลยว่าเขาโหลดลงมานิดนึงเนี่ยรถคันนี้เนี่ยเนี่ยก็คือบอกว่าเราบอกละเอียดเราบอกชัดเลยได้รู้ข้อมูลว่าเออรถคันนี้จะเก็บไว้เดิมแบบนี้หรือว่าเดี๋ยวไปใส่ล้อแล้วก็ไม่ต้องไปเสียเงินไปโหลดไปอะไรไปทำแล้วเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเป็นคนเล่นรถเขาแต่งรถเป็น
ค่ะ
แล้วไม่เสียรถแล้วขับมีความนิ่มหนึบ
ค่ะ
ผู้ใหญ่ขึ้นมานั่งรถของเราเนี่ยก็รับรถคันนี้ได้ขนาดผมห้าสิบ ห้าสิบกว่าๆแล้วผมยังรับรถกับคันนี้ได้เลยเนี่ยขับแม็กเดิมมีความรู้สึกว่า มันได้ความนิ่มหนึบ ได้ความนิ่มหนึบของรถคันนี้ขับดีมากเลยรถคันนี้เนี่ยอ่ะอันนี้คือบอกเกลี้ยงเลยบอกหมดตำราเลย <laughs> จะได้แบบว่าไปเป็นการบ้านกันนะเออเนี่ยเนี่ยใครหาใช้อยู่คันนี้บอกได้เลยว่าเล่นได้เลยได้เลขไมล์แท้ได้รถดีๆโอ้ยสวยหายากมากตอนนี้แล้วรถโคตรแพงเลยอันนี้เป็น อ่าซื้อมาราคานานแล้วล่ะตัวเนี้ยเออตอนเนี้ยคันเนี้ยอืมไม่อยากบอกหรอกว่าขาดทุนหรือเปล่า <laughs> อายบอกประมาณนี้บอกว่าโหที่ร้านแบบบางทีขายลูกค้าบางทีนะขาดทุนไปเป็นแสนสองแสนบางคันสามแสนสี่แสนแล้วบางทีเนี่ยรถใหญ่ๆอ่ะก็ไม่เคยบอกลูกค้านะบางทีก็อายเขินก็เราก็รับสภาพกันไปไม่ใช่เราเจ้าเดียวคือเจ้าอื่นเขาก็มีเจ็บตัวเหมือนกันมันเป็นเรื่องปกติอ่าเนี่ยมันเป็นประมาณเนี้ยอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
วันนี้ก็ไม่มีอะไรก็คือเอาคันนี้มานำเสนออย่างเงี้ยนะ ก็คือหยิบมีอะไรอีกไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะก็คือก่อนจากลาก็เหมือนเดิมเนี่ยก็คือนึกถึงรถสวยสภาพดีก็คือต้องที่นี่เลยสิบเก้าโพธิ์ศรีทองชื่อนี้ผมไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ